นมัสการ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงค่ะ ยังไม่โอ๊ย ไม่โอ๊ยโอ๊ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยพวกมัวแต่ตกแมวอยู่ไอ้หยอก อยู่นี่อยู่นี่ ฮะ มองกล้องขยันมองกล้องจัง คือตอนนี้ประมาณ
คือพี่น้ำเลี้ยงนกด้วยเหรอ
8:30เรากำลัง
คือพี่น้ำเลี้ยงนกใช่ตอนนี้ 8 โมง
ออกเดินทางไม่บอกก่อนว่าเรากำลังออกเดินทาง
หน้าโคตร
เดี๋ยว นมัสการ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
ชลบุรี
เย้ ไปเจอกันที่
ฮาร์เบอร์แลนด์เนาะ ฮาร์เบอร์แลนด์
แฮมเบอร์เกอร์ไปเย
โอเค
้ go
เบบี้วอเตอร์
วาย
ชิกิตานะชิกิตา ประตูอยู่ไหมคะทุกคนดูประตู
ไงเห็นแล้วนี่คือประตู
มันเป็นเขาที่อยู่หรือเปล่า โอ้โห
ไปดูคันนู้น
ตอนนี้เรากำลังจะไป
ไปหาอะไรคะ
ไปเลย
ไปกันเถอะ ทำอะไร โอ้ยท้องฟ้าสวยอ่ะ
ว้ายกินกุ้งเผา
แม่เคยเผา
กุ้งเผา
เหมือนนักท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยว go go ข้าวหลามวันนี้จริงๆไปแข่ง
ว่าเหมือนไมเมนเนน
ข้าวหลาม ก็ตกเลยนะว่าจริงๆอยากกินข้าวหลามมากแต่ว่าคนหนอบศอกไม่มีเงินแล้ว
โอ้ยทุกคนตอนนี้เรากำลังรอแม็กอยู่นะคะ สอนวิธีการอ่านหน่อย
นี่นะคะ
ยางจูใจ
ชุดอะไรยังชุดได้ ไม่รู้เหมือนกันเลย
ใหญ่กี่
ยังชุดได้
เรื่องจูใจ
ยังชุดได้มากเลย
ใหญ่กี่โมง
ไม่ยายเรามันเป็นงองูมันยาง
ไม่ถึงหรอกวันนี้ ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอกจริง
เต้นก็ไม่ถูกนะ
เรา landing ถึง Harbour Mall แล้วนะคะ
ถึง เดี๋ยวเขาไปหาว่าเขากันเพราะว่าตอนนี้เขาถึงกันหมดแล้วยกเว้นฉัน
เราสามคน
ยกเว้นเราสามคนด้วยซ้ำจับฉลากได้
เอ้ย
จาก 14 วง
30
จาก 14 วงได้
30 3
3ใช่ เหนื่อย เหนื่อย ตอนนี้ทุกคนแต่งหน้า <laughs> ยังไม่เสร็จเราวงที่สามแต่ว่าวงที่สองไม่มา
ก็คือวงที่สองแต่ยังไม่เจอ
แต่ว่าเราจะเป็นวงที่สองแต่ยังไม่เสร็จงานเปิดแล้ว ยังไม่เสร็จ
입이 거친 게 싫다던 너 때문에 화가 나도 욕을 못하고. BOYNEXTDOOR. Ay, representing kills. Listen, I'm the one and only. One and only. 나머지는 없지 별 볼일. Keep, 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 keep ballin'. Listen, I'm the one and only. National statue. 어디 갔어 lady? No, I'm not kidding. Who's there? The boy next door. 모두와 같진 않지만 뭐든 될 수 있어. If you don't know where you go. Listen, I'm the one and only.
เราลงมาจากเวทีแล้วนะคะทุกคน นี่
ว้ายคือโอเค ยิ้มหวานมาก
นี่เราได้ทุน support จากแม่พี่น้ำเราเบานี่
อุ้ยเหียมาก
จ้า
เวอร์
ไปกินกันดีกว่า เฮ้ย ออฟฟิศ
เอาไป today ค่ะ fit check fit check
<laughs>
เนี่ยค่ะหลังจากเต้นเสร็จโทรจิตก็ยืนกันเป็นกลุ่ม เมามากเอาดีๆ เมาได้ขนาดนั้นนะยาย ชัดเกินไปเปล่าเอาดีๆมันก็แบบมันเป็นท่อนที่ไม่ควรผิดอ่ะท่อนฮุกนะเว้ย
เดี๋ยวหนูผิดอีกแล้วมั้ง
ตั้งใจมันก็ไม่ผิดไง
ก็ตั้งใจอยู่ หลายรอบแล้ว
จริงอย่าทะเลาะกันใจเย็น
แต่มันไม่ควรเปล่า
ก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพูดดีๆกันไม่ได้
เอ้ยดูให้จบก่อนใจเย็นดูให้จบก่อน
ดูก่อน คลิปยังไม่จบเลยอย่าเพิ่ง
แถว
เหมือนเดิมไม่คือไม่ได้อยากทะเลาะเลยเว้ยแต่คือพูดอย่างนี้มันมาหลายรอบแล้ว
ไม่ควรไง
ไม่ควรยังไง
คือแบบ
แล้วที่พูดนี่ควรยัง
ก็มันไม่ควรเห็นจริงมันคือท่อนที่แบบมันเห็นได้ชัดไง
แล้วทำไม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมยังไม่เอาเค้กมา
พี่น้ำอีก Happy birthday
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ มันผ่าน
อย่าทะเลาะกันมันผ่านไปแล้วเนาะ ไอ้สัตว์แม่เขาอยู่นี่เดี๋ยวแม่เขาตกหรอก ร้องไห้ทำไม นี่ อร่อยมากสถานการณ์วันนี้มีคนทะเลาะกันแล้วก็เอาเค้กมาให้แล้วก็มีคนร้องไห้
พี่น้ำนี่ตั้งใจเลือกกับพี่ฟิล์ม
สถานการณ์มากแม่ง ลอยแล่ลอย
ไม่ได้ที่ร้องเพราะว่า ที่ร้องเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีเค้ก
อ๋อเพราะร้องเพราะเค้กใช่ไหม เค้กก่อน เป็นไงบ้างคะพี่มามิโปโกะ
ไม่ก็งงว่าทะเลาะกันทำไมวะ
วันเล็กเข้าไปล่ะ เราแสดงครับ ขนตาก่อน
กินเลย
โอ้โหแรงลงโอ้โหแรงลง ดูเขานอนกิน
เรานี่โง่จริง
เป็นตาพี่น้ำเลย
แต่ว่าจะเอาเค้กร้านไหนมีตรงไหนบ้าง แล้วก็เหมือนแบบมีแบบ พี่เอาไปข้างในข้างนอกเป็นครีมข้างในเป็นไอติมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน
ข้างในเป็นไอติมเหรอข้างในเป็นป้อนแม่เร็ว พี่น้ำป้อนแม่เร็ว ถือว่า complete ไหมอ่ะ
complete เรื่องนี้แหละ
พี่น้ำร้องไห้เท่ากับ complete
ร้องไห้ด้วย
พี่จองวอนเก่าของพวกเรา
มิง ชื่อมิงค่ะ จองวอนเก่า gen 1กลับแล้ว
ฉันแล้วนี่เป็น gen ไหน gen 0
ใส่หน้าเข้าไปใส่หน้าเข้าไป
ชื่อโฟกัสค่ะ ของก็คือตุ๊กตาพีทีชวนค่ะ
ของ BTS ใช่ไหม
ชื่อฟ้าค่ะวอลเปเปอร์คุณฮับเดอะบอกเอ้ยบอยเล็กค่ะ
โอเคครับสองท่านสุดท้ายวันนี้ชื่ออะไรแต่งตัวเป็นศิลปินวงไหนดีกว่าอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มแต่งตัวเป็นศิลปินวง Boy Next Door ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ เป็นแฟนซาน Boy Next Door
โอเคครับ
เชิญน้อง
เขาและเมนของเขา
นะครับนั่งด้านหน้าแล้วหันหลังเข้าดูความตลกของพวกเขาได้เลยครับโอเค เกมนะครับมันจะเป็นเกมที่ทายเท่านั้นนะครับซึ่งโจทย์เพลงอยู่ในซองสองซองนี้แต่ดีนะยังไม่รู้นะฮะว่าเพลงในเพลงนี้เป็นเพลงอะไร อ่ะซึ่งขอ5คนนี้ก่อนครับหน้ากระดานเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่าง ให้ดูก่อนเนาะ สมมติวุฒิเป็นคนใบ้นะครับสมมติวุฒิดูโจทย์เรียบร้อยแล้วอ่ะว่าเป็นศิลปินอะไรข้างในนะฮะ
งุย งุย
โอเค
คนแรนดอม
เต้นทุกเพลงเลยไม่แผ่วนะคะ ขอตัวแทนทุกทีมเลยนะคะทุกทีมเลยทีมละ2ท่านขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะทีมค่ะส่งตัวแทนมาเลยค่ะเวทีได้เลยเราจะประกาศผลนะคะการประกวดเต้น cover
You should just let me freak you. I say you should just. You told me that you wasn't a freak, remember that? And now I don't believe you. 'Cause the way you got me feeling right now, every day, girl, I wanna see you.
นี่เรากำลัง เรา Y2K ค่ะเพราะเรากลับกล้องไม่ได้เอาเป็นว่าแต่เรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะหลังจากที่เราคว้ารางวัล
ชมเชย
เย้ ได้
1,000 บาท
1,000 บาทหารโท
หารหกเหลือ100 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเราได้8,000ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ อย่าเอาเซ็นออก
ปี๊บเราไปเจอกันที่บ้านเรากลับไปเจอครูโตอีกแล้วนะคะ บาย go go
เราไว้กินข้าวกันทุกคนเราก็จะไปทะเลต่อ
โดนแม่ไปปล่อยในทะเล
เออโดนปล่อย
เกคอนแทคจะสวยมากนะ ไม่
มินิเลน
ฉันกับสองคนเนี้ยเหมือนเด็กเสิร์ฟจริงๆ
มินิเลน
มินิเลนเหรอ
เข้ามาแล้ว
แต่เราหิวจนไม่พูดเลย จัดผมก่อนดูนี่ดูนี่ดูนี่ ปีกไก่ทุกคนมีกุ้งกุ้งกุ้ง
และนี่คือตักไข่
ตักไข่ให้พี่พาว ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่หาดวอนนะคะเราไม่กลับบ้านกันเลยค่ะสามคนนี้ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้านคนอื่นเขากลับบ้านได้ถึงบ้านกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
เขานอนหลับกันหมดแล้วเรา
เดินยังเดินชิลอยู่เลย
หาดวอนยองหาดวอนจองวอนหาดจองวอนหาดจองวอน แปรงฟันแบบคนตึง ซูมอยู่อะ สวัสดีชาว Socialcam นี่มีคนอยู่ตรงนู้น
ลงมาเลย
วันเราแข่งแล้ววันนี้เราทำอะไรกันอยู่
ไม่ลอยได้ มันลอยอะดูดิ
จะมีวมาแล้ว
แม่มาหาแล้วนะลูก
insert ข้างหลัง
แม่ล่ะ
อ่ะปิด vlog ยังไม่ได้ปิด vlog โทรติดเมื่อวานเลยปิดเลย
ปิดนี้ค่ะ แม่รักหมวยนะลูก
แวะว่าจะเอาน้ำมาเนี่ย
กบไม่อ่ะ อันทะ เซนเซอร์นะ ถ่ายรูปอยู่นี่นี่
ไม่รู้ร้องไม่เป็นละ เครื่องนี้นะคะ คือ มีคนทำหล่นไว้ที่ ทะเลอะค่ะ ในทะเลบางแสนค่ะ กิโลเมตรที่ 52 ค่ะ ลึกประมาณ 2,000 เมตรค่ะ อันนี้ปลาโลมาเก็บได้
คือตอนแรกซื้อ
ไม่ต้องใส่ถุงครับไม่ต้องใส่
ซื้อไอติม แต่
อ้าวโอเค ฮึบ ไปแล้ว
ก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือท่าอะไร
มาแล้วครับโทจิตครับ โทจิตโทจิต
โทจิตเออ เออ
เจีย
เจีย
เจียสบาย